ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Optimus Prime เช่นเดิมเนาะเออ วันนี้คือผมมีเรื่องจะมาบอก อ่านี่ คือเกม Roblox ของผมเนี่ยคือ ทุกคนเห็นคำที่อยู่ด้านบนไหมว่าผมถูกแบนหนึ่งวัน คำเตือน คืออันนี้ผมผมจะให้ทุกคนนั้นอ่านก่อนนะ ก็ผมก็ไม่ค่อยอ่าน ผมอ่านไม่ค่อยเก่งหรอก คือเหมือนผมโดนแบนหนึ่งวันก็ว่างั้นนั่นแหละ คือถูกแบนหนึ่งวันเนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเคยถูกแบนหนึ่งวันเนี่ย ผมจะลองไม่เล่นเกม Roblox หนึ่งวันดู มันจะหายไหม ถ้ามันไม่หายผมจะได้แบบ อ๋อ เหมือนผมพูดคำหยาบคายเนาะในแชท ใครที่พูดคำหยาบคายอะในแชทอะมันจะเป็นคนไม่ดีเนาะอืม ผมเห็นส่วนใหญ่อะไอ้พวกประเทศไทยอะมันจะชอบแบบด่ากันตะโกนด่ากันประมาณนั้นอะ ก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ตอนนี้ผมก็โดนแบนไปแล้วหนึ่งวัน เดี๋ยวผมจะไม่ลองเล่น Roblox หนึ่งวันดู อันนี้ผมก็คิดไม่ออกนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำยังไง ถ้าทุกคนโดนแบนหนึ่งวันทุกคนจะทำยังไง บอกผมที ผมจะได้รู้ เดี๋ยวผมจะลองเอาเอาวิธีนี้ไปใช้ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอบคุณครับ